โอเคถ้าผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดสนามรบนักมายากลอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแน่ ก็ map เก่านั่นแหละคือไม่มี map จะเล่นนะท่านผู้ชม โอเคโอเคอย่าพูดบากบากเบนไปหาคู่ต่อสู้กัน อืมอืม อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมึงกล้าสะกิดเหรอโอ้ย ตั้ง อืม ฮึบ ฮึบอืม ฮึบ ฮึบมาดิเอาจับไม่โดน ฮึบ เอ้ยมาดิ นี่แหละ ฮึบ เฮ้ย ไม่ไงหนีก่อน มาสิวะจะหนีไปไหนโอ้โอ้โอ้พุ่งพุ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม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  ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบมาดิ นี่แน่สะกิดเหรอสะกิดเหรอมึงอะ สะกิดเหรอมึงสะกิดเหรอมึงเอาใครเนี่ยโอ้ยโอ้ย มึงเอาไงวะมึงมึงเอาไงโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 เดี๋ยวมึงเจอกู มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมึงมึงสะกิดกูมึงสะกิดกู กูต้องฆ่ามึงก่อนฮึบ ฮึบ ฮึบ มายุ่งอย่ามายุ่ง ไอเรามันก็เป็นไอพวกขี้แค้นซะด้วยสิเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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 ย โอ้ย ไม่เพื่อนกันเลย โอ้ย มึง มึงเอาไงต่อให้สามมากูอ่ะ ครับ มาดิเอาดิเอาดิเอาดิโอ้ยโอ้ยเอาดิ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 มาดิ
俺の脳内シーピーユーが弾き出した結論は
พวกมึงไม่ตบไม่ตีไม่ดีกันเลย
ビクトリー。
มาดิ มาดิเอาส้นตีนไปแดก
領域展
อืม โอ้มันกลางอาณาเขตโอ้
無料空所。
โอ้ อย่า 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 แบกออกไม่ได้ มันเล็งกู มันเล็งกู โอ้แล้วต่อยมันคืนไม่ได้ด้วย โอ้ย แม่งกูซาเปิดแล้วตี เออ โอ้ บัดซบเลย เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเลยเดี๋ยวมึงเจอเลย กล้าได้ยังไงมาขัดอติกูโอ้ย โอ้ แล้วอติแล้วอันตะเขตมันไม่ไม่หายสักทีวะ มึงมาดิ มาดิมึงอะมาดิ เหยื่อกูพวกมึงอะ ฮึบมันเป็นของกู มาดิ มาดิจะไปไหนเรา โอ้ยโอ้ยเหยื่อกู มึงจะมาลุมตีอะไรกัน ไป มันเหยื่อกู ตายเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมฮะมึงจะเอาใช่ไหมฮะ โอ้ยเอาขอบคุณ โอ้ยมึงจะมาลุมต่อยตีกูทำไมเนี่ย มาดิ มาดิมึงอ่ะอืมอืม อืมเออ โอ้แม่งแม่งกายล่างแม่งกายล่างอยู่ไม่ได้ เออ ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้แม่งชะลอ เฮ้ย มานี่อาติอ่ะอาติอ่ะมึงอ่ะ มาดิอาติมาดิมาดิมาดิตายขาติไปมึงอ่ะฮึบ ฮึบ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  เฮ้ย เฮ้ยมาดิ โอ้ย อือ ฮึบนี่แหละตายคาติมึงอ่ะโอ้ย อืม อือโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึบ ฮึบฮึบ อืออืมอืมมันอืมอืมตายซะมึงอ่ะตายซะมึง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 นี่ ตาย กูจำมึงได้ กูจำมึงได้ อืมมานี่มานี่มึงอ่ะ อืม มานี่ขาดอันตีกูเหรอมึงอ่ะขาดอันตีกูเหรอ ไอเราก็เป็นไอพวกขี้แค้นอืม อืม อืม อืมมาดิมามาดิ มาดิมาดิมาดิ กล้าสะกิดคนขี้แค้นเหรอมึงอ่ะ อืมแม่งกัน อืม มาดิกันเหรอมึงอ่ะกันเหรอมึงกันเหรอมึงกันเหรอมึง กันเหรอมึง กันเหรอมึงกันเหรอเฮ้ย อ้าว สะกิดกันอย่างนี้สะกิดกันอย่างนี้ตายกันละมึง โอ้ย แม่งเอาแท่งเหล็กมาฟาดกู อ๋อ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  อืม อืมมานี่มานี่โอ้ย กระโดดนะมึง กระโดดนะมึงกระโดดนะมึงกระโดดนะมึงอืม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  ฮึบ ฮึบไปไง เฮ้ยอือ มาดิอือตายซะเถอะ เฮ้ยทำไมกูเก่งจังเลยวะ เหมือนว่ามันจะมีคนแค้นวะ ไม่ยอมคนเหรอมึงอ่ะ อ้าวอ้าวโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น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  มันแขน มันแขนอ่ะเออเอาให้สุดเอาให้สุด โอ้ยมันแขนโอ้ย อันตี โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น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 
俺の脳内シーピーユーが弾き出した結論はビクトリー。
อีกโทริวโอ้ย มาดิเอาอ่ะมึงอ่ะเจ้าอ่ะวะเจอสามัคคีลุมกระทืบอืม อืมอืมมานี่ต่อมึงอ่ะต่อเลยลวงไหน อืม มึงเก่าเหรอ มึงเก่าเหรอ โอ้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  ไอ้นี่มันกลางอาณาเขตอ่ะ เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มึงใจเย็นสิ มาดิเออ มาดิวะมา
無料空所。
เจอสามัคคีลูกพี่เออ อะไรวะเนี่ย โอ้ย มานี่ มานี่สิวะ โอ้โอ้อะไรอะไรสั่นโอ้ใจเย็น มานี่ โอ้ แม่งต่อยไม่ทันมันโอ้ โอ้ย โอ้ยมึงอะไรวะเนี่ยโอ้มึงอย่าใส่เป็นชุดดิ โอ้ยมึงแน่จริงมึงวางแท่งเหล็กลง อืมอืมมาดิใส่กูไปชุดแล้วมึงอ่ะ อืมอืมอืม โอ้ ไม่กระโดดได้ ฮึบ อือ อืม มาสิวะ ไม่กันโอ้ย โอ้ยมันเอามันเอาโอ้ยมันแค้นโอ้ยมันแค้นนี่มันเอาตัวที่กูเล่นมาโอ้ย โอ้ใส่กูเป็นชุดได้ได้ มาดิเฮ้ย เฮ้ยมาดิมาดิมาดิวะ มันมี step มันมี step ไม่ได้แดกไม่ได้แดกโอ้ยไม่ได้แดกกูแล้ว โอ้ โอ้ขอบคุณอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อืออือมาดิมาดิมาดิโอ้ยไม่สายกันเนอะกูเจอสายกันอย่างเงี้ย อ๋อ ไม่สายกัน กันเหรอมึง กันเหรอมึงมาดิดิ อืมเอาไปแดกโอ้ยเสือก เอาเอาเอา ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยตายปั๊บ โอ้ยกูจะฆ่า สรุปฆ่ากันเองตายห่า โอ้ยแบ่งระยะมันตีไกลกว่า มาได้โอ้ย แม่งตัวนี้แม่งใช้ skill ใช้อันอืมอืมโอ้โอ้ยโอ้ยแบ็คแฟต เอ้า มงกุฎมันจะล่วงแล้วเฮ้ยเอามันมา ไอ้สอง โอ้โหมงกุฎอืม โอ้ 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 กูเจ็บคอ กูเจ็บคอ โอเคท่านผู้ชมผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะผมเจ็บคอผมแล้วผมเล่นจนสะใจของผมแล้วโอเคโอเคท่านผู้ชมผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอเคบาย